ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยครับกับสตีฟคุงนะ วันนี้อยู่กันใน Minecraft Snapshot ของ 20w15a กันนั่นเอง ซึ่งอย่างที่เห็นกันนะใน Snapshot นี้เนี่ย ได้เพิ่ม biome ใหม่เข้ามา ก็ตามแผนของโมแจงเนาะว่าเขาอาจจะเพิ่ม biome เข้ามาอีก เอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกรายละเอียดกันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยครับผม โอเค จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยครับ biome ใหม่นี้มีชื่อว่า basalt deltas หรือว่าสันดอนหินบาซอลต์ก็น่าจะไม่คุ้นหูหลายๆคนเนาะ เพราะปกติเราจะได้ยินแต่คำว่าสันดอนทรายอะไรเงี้ย แต่อันนี้เป็นสันดอนบาซอลต์มันก็จะ แปลกๆกันแหละ โดยรอบเนี่ยก็จะมีทั้งหินบาซอลต์แล้วก็หินใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาด้วย หินนี้มีชื่อว่า blackstone ครับ หรือว่าหินดำนั่นแหละ monster ส่วนใหญ่ที่จะเกิดในนี้ก็จะเป็น magma cube ghast แล้วก็ strider ครับ ลักษณะทั่วไปของ biome นี้นะก็จะคล้ายๆกับภูเขาไฟนะครับ จะมีสันดอนบาซอลต์ขึ้นมา รวมถึง magma block แล้วก็ลาวานิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีพวกแบบขี้เถ้าด้วยครับเนี่ย ซึ่งมันก็มี particle เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เนี่ยก็จะเป็น ash กับ white ash white ash ก็ที่เราเห็นกันใน biome นี่แหละ เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยอะเป็นสีขาว ash ที่เป็นแบบขี้เถ้าธรรมดาเนี่ยผมยังไม่เห็นเลยนะว่ามันมาจากตรงไหน ก็อย่างว่าอะไรเนาะ มันเป็นแบบ biome ภูเขาไฟใน Nether นะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีเหมือนกัน โอเค เรามาดูกันที่ blackstone เลยดีกว่านะครับ หินตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไป craft เป็น furnace กับพวก stone pickaxe หรืออะไรอย่างนี้ได้ ซึ่งการเอาชีวิตรอดใน Nether เนี่ยก็เป็นไปได้แล้วนะครับ นี่เลยเอาไป craft ได้ โอ้โห สะดวกมากๆ ใช้แทน cobblestone ก็ได้นะครับ และยังมีพวก slab stair พวก wall หรืออะไรอย่างนี้ด้วย อีกทั้งยังมีหินใหม่ด้วยนะ อันนี้คือ grilled blackstone ดูจาก texture แล้วเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าสายแร่ทองแทรกอยู่ในหิน พอเวลาเราขุดบล็อกนี้แล้วเนี่ยก็จะมีโอกาส drop gold nugget ด้วย อารมณ์ก็จะเหมือน gravel นะครับ ก็คือจะมีโอกาส drop gold nugget นี่ได้มาละ แต่ถ้าอย่างเราใช้ fortune มันก็จะมีโอกาส drop เยอะขึ้นด้วย ชิวๆเลย Survival ในนี้ได้เต็มที่ แต่หิน grilled blackstone เนี่ยตอนนี้ยังไม่ generate ใน biome นี้นะ ก็ต้องรอกันไปในเวอร์ชันหน้าเนาะ และ blackstone เนี่ยยังสามารถเอาไปทำ polished blackstone ได้ด้วยครับ โดยการเอาไป craft ในช่องครับ2คูณ2เราก็จะได้ polished blackstone มา 4 อัน จะมีทั้ง slab stair wall button แล้วก็ pressure plate ไอ้2ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ redstone ธรรมดาเหมือน stone button แล้วก็ stone pressure plate นั่นเอง และหินหน้าตาประหลาดตัวนี้คือ chisel polished blackstone texture ของ chisel blackstone เนี่ยมันเป็นของ piglin นะ จมูก piglin แต่ทำไมผมมองว่ามันเป็นแบบ slime ตัวแบนๆอย่างเงี้ยมีตาสองตา <laughs> เออ น่ารักดีเว้ย วิธีการ craft ตัว chisel นะครับ ใช้ตัว polished blackstone slab นะครับ นี่ก็จะได้ polished chisel polished มา 1 อัน และยังมีแบบ stone brick ด้วยนะครับ เนี่ยก็จะมีทั้ง slab stair wall แล้วก็ตามด้วยตัว crack วิธีการ craft ก็ง่ายมากครับ ก็เหมือนเวลาเรา craft stone brick อะเนี่ยก็จะได้ตัว polished blackstone brick มา 4 อัน และเขายังได้เพิ่มหินชนิดใหม่ของตัว Nether Brick ด้วยนะครับ ก็คือเป็นของ crack แล้วก็ตัว chisel นะครับ ซึ่งตัว crack เนี่ยผมว่ามัน texture มันจะแปลกๆนิดนึงเนาะ คือเราเห็นรอยแตกค่อนข้างชัดเกินไปนะครับ ใน snapshot หน้าก็อาจจะแก้ก็ได้ ส่วนของ chisel เนี่ยจะเป็นประมาณว่าหน้า Wither มั้ง ดูจากลักษณะเนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัวกะโหลกเลยนะครับ แต่ทำไมเขาไม่เพิ่มของ Red Nether Brick มาบ้างอะและทำไม 2 อันนี้เพิ่มมา อันนี้โดนเทเว้ย ส่วนของบล็อกควอตเนี่ยก็เพิ่มมาเหมือนกันนะครับ นี่แหละก็จะเป็นตัว quartz brick วิธีการ craft ก็เหมือนเดิมนั่นแหละเนาะไม่มีอะไรมากนะครับ แค่นี้เอง ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ ก็โอเคนะ มันจะดูแปลกๆนิดนึงนะสำหรับตัว brick ถ้าเราวางเป็นกำแพงเนี่ยมันกลายเป็นว่าเป็นลายใหม่ไปเลยอะ เออ ก็สวยดีเว้ย แล้วในที่สุดแคมป์ไฟสีฟ้าก็ได้ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนะ ว้าว สุดยอดไปเลย วิธีการ craft soul campfire นะ ใช้ stick 3 อัน ตามด้วย soul sand หรือว่า soul soil และไม้ชนิดไหนก็ได้ 3 อันนะ ก็จะได้ soul campfire มา 1 อัน นี่โคตรสวย จริงๆมันก็คือแคมป์ไฟธรรมดาแหละ แต่แค่ตัวไฟเนี่ยมันเป็นสีฟ้านะครับ โอเคบล็อกใหม่ก็จะมีประมาณนี้นะครับเอาละเดี๋ยวผมจะพาทัวร์ biome นี้สัก 1 นาทีนะ เพื่อเสพบรรยากาศของเสียง ambient ในนี้ครับ จะเป็นยังไงก็ไปฟังกันเลยครับผม เสียง ambient ใน biome นี้เนี่ยบางอันเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตอนเราวัดค่ากัมมันตภาพรังสี กับเสียงภูเขาไฟระเบิด และเขายังได้เพิ่มเพลง background ใหม่มาถึง 3 เพลงเลยนะครับสำหรับใครที่อยากดูนะก็กดเข้าไปดูตรงตัว i ที่ขึ้นหน้าคลิปตอนนี้ได้เลยครับผม ตัว Strider มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะ ถ้าอย่างน้อนออกจากลาวาเนี่ยตัวก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับ อ่ะขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ลูกโอเคนี่เลยครับอารมณ์ก็จะประมาณว่ามันจะหนาวตายนั่นเองครับแล้วก็จะทำแบบหน้าบึ้งเลยนะเอ้ยมานี่อยากหนาวตายเหรอเนี่ยโอ้โห สีซีดเลยครับเหมือนจะตายแล้วอ่ะโอ้ยน่าสงสารแบนเนอร์ลายใหม่ได้ถูกเพิ่มเข้ามานะมีชื่อว่า Piglin ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ ก็จะเป็นลายคล้ายๆของตัว Polish Blackstone ทำไมผมมองเหมือนแบบแบตเหลือ2ขีดอย่างเงี้ย นั่นแหละแบตเหลือ2ขีดกำแพงมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับในเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยพวกกำแพงหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่เชื่อมกับตัว glass pane แล้วก็ iron bar ใช่ไหมครับแต่ในเวอร์ชันนี้เนี่ยเขาได้ทำให้มันต่อกันแล้วนะครับซึ่งผลที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ สวยขึ้นมาก เหมาะกับการเอาไปทำเป็นกำแพงบ้านได้เลยนะครับ เนี่ยถ้ามองจากภายนอกหรือว่าภายในเนี่ย ก็จะดูแบบสวยมากๆนะ อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุก็ได้นะ ที่ว่าเขาไม่เพิ่มตัว vertical slab หรือว่า slab ที่วางด้านข้าง คือแบบนี้มันก็สวยแล้วนะ แต่ไม่แน่ในอนาคตเขาอาจจะเพิ่มมาก็ได้ ตอนนี้ hoe สามารถตัดใบไม้ได้เร็วขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยเวลาเราขุดมันก็จะ drop แต่พวก sapling หรืออะไรอย่างนี้ ส่วนกรรไกรเนี่ยก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะ เผื่อบางคนไม่อยากได้แบบใบไม้อย่างเงี้ยก็ใช้ตัว hoe ขุดก็ได้นะครับ ขุดเร็วมาก ตอนนี้เราสามารถนำพวกต้นไม้ต่างๆใน Nether เนี่ยมาใส่ใน composter ได้แล้วนะครับ ในกล่องแรกเนี่ยก็จะได้ถึง 50%เลยนะครับ ซึ่งจะมีตัว Weeping Vine Twisting Vine แล้วก็ Nether Spawn นะครับ กล่องที่ 2 ก็จะเป็น 65%นะครับ จะมี Fungus Root แล้วก็ Nether Wart นะครับ กล่องสุดท้ายเยอะสุดนะครับ 85%ก็จะเป็นพวก Nether Wart Block กับ Warp Wart Block Dispenser มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ โดยของอย่างพวก Saddle หรืออะไรอย่างนี้เนี่ย เราสามารถใช้ Dispenser เนี่ยทำแบบ auto ได้แล้วนะครับ อันแรกก็จะเป็นของ Saddle นะครับ เกราะของม้า พรมบนลามะ เอาเขียบ <laughs> take 2พรมบนลามะ กล่องเก็บของ และสุดท้ายก็จะเป็นกรรไกร นี่โคตรเท่ tag ใหม่ได้ถูกเพิ่มเข้ามานะ มีชื่อว่า Guard by Piglin ซึ่ง tag พวกนี้เนี่ยก็จะใช้ได้กับพวกกอง พวก trap chest Ender Chest Barrel Shulker Box อันนี้ make sense ตรงไหนวะเนี่ย แล้วก็จะเป็นพวกบล็อกทองนะครับ ซึ่งถ้าอย่างมี Piglin อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย แล้วเราพยายามเปิด เออลืมใส่ชุดทอง ถ้าอย่างผมเปิด shulker box ปุ๊บ มันก็จะเข้ามาโจมตีเราเลยครับ อันนี้ที่ผมสงสัยมาก ทำไมเขาต้องใส่ shulker ไปในตัวของ tag นี้ด้วย และอีกอันนึง Ender Chest อย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นของเราอะถ้าผมยังขุดหรือไม่ก็เปิดอย่างเงี้ย เข้ามาตีเราแหละ อะไรเนี่ยฮะ คือไม่แน่ใจว่ามัน make sense อะไรยังไงนะ Piglin มันอาจจะมองเป็นกล่องธรรมดาแบบนี้ก็ได้มั้ง มันก็เลยมาตีเรา แล้วก็พวกบล็อกทอง สมมติว่าผมขุดบล็อกนี้ นั่นแหละครับ และเรายังสามารถเพิ่ม custom tag ไปได้ด้วยครับ ผมได้ทำการเพิ่ม torch กับ TNT เนี่ยเข้าไปอยู่ใน tag ของ Guard by Piglin ผมทุบ torch อย่างเงี้ยเป็นบล็อกธรรมดาที่เราชอบปักกันใน Nether อยู่ละ ก็จะโดนยิง อีก 2 tag ก็จะเป็น Furnace Material กับ Stone Tool Material ซึ่งค่า default ของมันเนี่ยจะเป็น Cobblestone กับ Blackstone แต่ผมเนี่ยได้เพิ่มตัว Basalt กับ Crying Obsidian ไปนะครับ เราก็จะสามารถทำตัว Stone Pickaxe จาก Basalt ได้ด้วย นี่ รวมถึงทำ Furnace จาก Crying Obsidian อันนี้แหละแปลกของจริง หรือว่าเราจะผสมกันก็ได้ครับเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกัน มี option ใหม่เพิ่มเข้ามาใน Accessibility นะครับ คือ Chat Line Spacing กับ Chat Delay ซึ่ง option ก็จะอยู่ในนี้ครับ Line Spacing ก็คือระยะห่างของช่องแชทในแต่ละบรรทัด สมมติว่าผมปรับเป็น 100%และลองพิมพ์ไปว่า test เนี่ยสังเกตว่าตรงช่องแชทในแต่ละบรรทัดเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้น chat delay ก็จะเป็นการเพิ่ม delay ให้กับแชทที่เราส่งไป อย่างสมมติว่าผมตั้งไว้สัก 3 วิ ผมสแปมข้อความคำว่า scary ปึ๊บไปอย่างนี้ มันก็จะขึ้นว่า pending line แชทพวกนี้ก็จะค่อยๆส่งไปทุกๆ 3 วิ ซึ่งสูงสุดก็จะเป็น 6 วินะครับ นี่เลย ข้อความนี้ก็จะถูกส่งในทุกๆ 6 วิ อย่างถ้าผมพิมพ์หิวข้าวอย่างเงี้ยสัก 4-5 รอบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะช่วยกันแบบสแปมได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก และอย่างสุดท้ายใน snapshot นี้นะ ก็จะเป็นการเพิ่มความสะดวกในการพิมพ์ command สมมติว่าถ้าผมจะเสกตัว red wool โดยปกติแล้วเราจะพิมพ์คำว่า red wool ไปใช่ไหมครับมันถึงจะขึ้น แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าอย่างผมพิมพ์แค่คำว่า wool ตอนนี้มันขึ้นให้ทุกอันแล้วนะครับที่เป็นขนแกะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะ อย่างถ้าผมจะเสกตัวไม้ plank อย่างเงี้ยก็พิมพ์ไปว่า plank ก็เจอแล้วนะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดใน snapshot นี้นะครับสำหรับใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าการแก้บั๊กต่างๆนะก็กดเข้าไปดูตรงลิงก์ที่ description ได้เลยครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการติดตามอัปเดตใหม่ๆนะก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับผมแค่ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย